สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel และอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับแหมน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับ ได้หยุดพักผ่อนกันมานะครับสองวันแล้วนะฮะสำหรับใครนะครับที่ยังทำการบ้านไม่เสร็จนะครับ ต้องรีบทำแล้วนะฮะเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เปิดเรียนแล้วนะครับแหมและแน่นอนนะครับสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็นคลิปต่อสู้คลิปมันๆแบบนี้ก็คือคลิปจัดให้คนดู อี พี เจ็ด นั่นเอง โอ้โห ช่องสมบอยนะครับจัดให้คนดูนะครับ เดินทางกันมาถึง อี พี เจ็ด แล้วนะฮะวันนี้นะครับพี่สมบอยก็คัดเลือกคอมเมนต์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่มีคนกดไลค์เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับผมเอานะครับและสำหรับคู่แรกนะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณเอกเอกชัยนะครับคอมเมนต์มานะครับขอ SCP หกแปดสอง หนึ่งตัวนะครับเจอกับ เด สิบเจ็ด ห้า ตัวนี่ครับโอ้โหยืนเด่นตั้งงานอยู่ทางด้านนู้นเลยนะฮะแม่และ เด สิบเจ็ด นะครับตอนนี้มีการปล่อยหนอนออกมานะครับปล่อยออกมารอไว้ก่อนแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้นะครับอ้าวคู่นี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไปถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยไปแล้วครับเริ่มแล้วครับโอ้โหตอนนี้ SCP หกแปดสอง นะครับพยายามเดินเข้าไปเจอกับหนอนสะพานของ เด สิบเจ็ด ที่ปล่อยมาก่อนนะครับแล้วครับหายไปก่อนแล้วหนึ่งตัวนะครับโอ้ตอนนี้ เด สิบเจ็ด พยายามจะทิ่มแทง SCP หกแปดสอง แต่หายไปก่อนแล้วหนึ่งนะครับโอ้ยหนอนสะพานที่ปล่อยออกมานะครับก็โดนงับไปอีกหนึ่งตัวที่สองหายไปแล้วครับโอ้ย SCP หกแปดสอง นี่แกโหดจริงๆครับหายไปสามแล้วโอ้ยังไงครับ เด สิบเจ็ด ห้าตัวจะสู้ได้หรือเปล่าครับและตอนนี้นะครับโอ้โห เด สิบเจ็ด พยายามปล่อยหนอนสะพานออกมาหลอกล่อหายไปสี่แล้วครับตอนนี้ เด สิบเจ็ด เหลือแค่ตัวสุดท้ายครับยังไงครับจะสามารถจัดการ SCP หกแปดสอง ได้ไหมแล้วยังไงตอนนี้เอ้าโอ้โหเรียบร้อยครับ SCP หกแปดสอง เก็บกินเรียบหมดเลยนะครับผมแม่เรื่องความโหดนี่ต้องยกให้แกเป็นอันดับหนึ่งจริงนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครมาปรับที่ SCP หกแปดสอง ได้เลยนะฮะเอานะครับมาต่อกันในคู่ที่สองนะครับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณแปดบิตเมาแบร์นะครับนี่ฮะคอมเมนต์มานะครับขอ Siren Head Ice Diamond นี่ฮะโอ้โหแกร่งดุจเพชรนะครับเจอกับทางด้าน Dark Siren Head ทองนะครับโอ้โห ถ้าดีกรีในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับเพชรน่าจะโหดกว่าทองนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอ้าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับโอ้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเดินเข้ามาใส่กันครับและตอนนี้นะครับ Dark Siren Head ทองนะครับพยายามทุบพยายามตบไปที่ช่วงขาของ Siren Head Ice Diamond นะครับ Ice Diamond นะครับใช้มือนะครับแทงไปที่ขาไปเลยครับซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับทางด้าน Dark ทองนะครับ Dark ทองนี่ขยันทุบเหลือเกินนะครับออกอาวุธได้เยอะกว่านะครับโอ้และตอนนี้นะครับยังไงครับต้องตามดูกันครับตามเชียร์กันหน่อยครับโอ้ยโอ้โหยังไงครับเนี่ยโอ้โห Dark ทองนะครับโอ้โหเอาชนะ Ice Diamond ได้เฉยเลยนะฮะโอ้โห ถึงแม้ว่าทองนี่จะอ่อนกว่าเพชรนะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของ Dark ทองนี่แก basic แกดีอยู่แล้วนะฮะทำให้รอบนี้นะครับ Dark ทองชนะไป เอานะครับมากันถึงในคู่ที่สามนะครับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณ เอส เอช ดี เอ็น ดี เจ เอ็กซ์ เจ นะครับคอมเมนต์มานะครับบอกขอทางด้าน The Hulk นะครับนี่ครับเจอกับทางด้าน Siren Head Ice Diamond นะครับโอ้โห Siren Head Ice Diamond เมื่อกี้ไปแพ้ดาร์คทองนี่ครับเนี่ย
เออวันนี้ผมเตรียมตัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะครับไอซ์ไดมอนด์จะแก้ตัวได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเจอของโหดอย่างพี่เดอะฮักนี่ก็ท่าทางจะหนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับเอาเอาใจช่วยไอซ์ไดมอนด์กันหน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับโอ้ยเดอะฮักจะหนีหรือเปล่าครับโอ้ยเอายังไงครับโอ้ยไอซ์ไดมอนด์พยายามแทงที่เดอะฮักแต่เดอะฮักยังไม่ล้มนะครับยังยืนได้อยู่นะครับและขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นครับเอาละครับโอ้โหตอนนี้โอ้เดอะฮักตัวจะเท่าไอซ์ไดมอนด์แล้วครับโอ้ใหญ่กว่าแล้วครับโอ้ตอนนี้เริ่มตบไอซ์ไดมอนด์โอ้โดนหมัดซ้ายขวาแบบดังรัวครับโอ้โหแกไปเรียนกับไมค์ไทสันมาหรือเปล่าครับเนี่ยออกหมัดได้หนักขนาดนี้โอ้แต่ไอซ์ไดมอนด์ก็ยังคงยืนได้อยู่นะครับโอ้ถึงขนาดเจอพลังซุปเปอร์โนวาของเดอะฮักเข้าไปยังคงยืนไหวครับและยังไงครับไอซ์ไดมอนด์พยายามแทงไปที่ขาของเดอะฮักครับแต่เดอะฮักก็ยังไม่ตายง่ายๆครับโอ้เดอะฮักระเบิดพลังแล้วครับเอ้ายังไงครับโอ้เรียบร้อยครับโอ้ยเดอะฮักจัดการไอซ์ไดมอนด์ไปเรียบร้อยโอ้โห
โอ้ยจะมีใครโหดกับผมนอกจากพี่ SCP หกแปดสองอีกไหม
แม่เรียกได้ว่าความโหดของเดอะฮักนะฮะก็ยังคงยืนมาเป็นอันดับสองรองจาก SCP หกแปดสอง นั่นเองเอานะครับการต่อสู้เดินทางมากันถึงในคู่ที่สี่แล้วนะครับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณเอ็มโซนนะครับขอมานะครับบอกอยากเห็นคอสตูมใบเลื่อยปะทะกับคอสตูมมอสนะครับโอ้โหคู่นี้นะครับเรียกว่าทำโหมดธรรมดานะครับหมดสิทธิ์ดูแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครตัวเดียวกันนะครับจะมาสู้กันไม่ได้ครับแต่คลิปจัดให้คนดูจัดมาให้ได้นะครับแม่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้นะครับใครจะโหดกว่ากันนะครับ
เออพี่สบอยผมต้องโหดกว่าดิผมต้นตำรับเอ้ยนายนายเป็นเวอร์ชั่นเก่าโบราณคร่ำครึนายสู้ใบเลื่อยของฉันไม่ได้หรอกเอ้ยไม่เห็นเขี้ยวที่ปากฉันเลยไงดูดูกรงเล็บที่มือฉันก่อนเดี๋ยวงับให้หัวหลุดเลยเจ้อเฮ้ยเขี้ยวเล็บอันแค่กระจึงเดียวจะมาสู้ใบเลื่อยสุดแหลมคมของฉันได้ไงเอาเตรียมตัวตายได้แล้วเจ้าคอสตูมมอส
แม่คู่นี้มีการขิงกันก่อนต่อสู้ด้วยนะครับอ้าวอย่ามัวเถียงกันครับพี่พี่คอสตูมมอสและคอสตูมใบเลื่อยนะครับอ้าวเราไปดูการต่อสู้กันเลยไปครับเริ่มแล้วครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างวิ่งมาปะทะกันครับเหมือนกับโกรธกันมาแต่ชาติปางก่อนนะครับและเริ่มแล้วครับตอนนี้นะครับทางด้านพี่คอสตูมใบเลื่อยนะครับใช้ใบเลื่อยหั่นไปที่ลำตัวของคอสตูมมอสนะครับคอสตูมมอสไอ้อ้าวเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยยังไงครับเนี่ยโอ้โห หายไปพร้อมกันเลยครับโอ้โห นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในช่องสมบอยเลยนะครับเนี่ยการต่อสู้ที่ออกมาแบบเสมอกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคู่นี้นะครับเก่งพอกันนะครับเสมอกันไป
เฮ้ยนิดเดียวนะนายก็จะแพ้ฉันอยู่แล้วนายก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าฉันรับใบเลื่อยไว้คมกว่านี้นะนายตายไปตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเฮ้ยอย่าปากดีมันมากนะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าแน่นอนพร้อมเสมอนะไอ้คอสตูมมอสอยากตายเมื่อไหร่ก็บอก
แม่คู่นี้นะครับเรียกได้ว่านะครับสมน้ำสมเนื้อสูสีกันจริงๆนะครับทำให้ผลการแข่งขันออกมาเสมอกันเฉยเลยนะครับผมเอานะครับการต่อสู้มาถึงคู่ที่ห้าแล้วนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณยองฟัสนะครับขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับนะฮะแล้วคอมเมนต์นี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่มีคนกดไลค์เยอะด้วยเหมือนกันนะครับแสดงว่าคนอยากดูกันเยอะแน่นอนนะครับเป็นคู่บิ๊กแบตนะครับโอ้โหยักษ์ชนยักษ์แน่นอนนะครับระหว่างท่านเทพอาเรสนะครับเจอกับทางด้านท่านเทพคอรัสซัสนะครับโอ้ยเทพคอรัสซัสที่ว่าเป็นยักษ์นี่พอเทียบกับเทพอาเรสที่ยังกับเด็กสู้กับผู้ใหญ่เลยนะครับเนี่ยเอ้าแต่ก็ไม่แน่นะครับงานนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ไปครับตอนนี้ครับสองเทพนะครับต่างฝ่ายต่างเดินเข้ามาแล้วทางเทพอาเลสได้กระทืบแล้วครับยังไงครับโอ้ยทางด้านคอรัสซัสยังยืนไหวอยู่ครับแล้วตอนนี้คอรัสซัสพยายามตบไปที่ขาของเทพอาเลสกันครับโอ้ตอนนี้ฝุ่นตลบครับมองไม่เห็นครับอาเลสกระทืบเป็นทีที่สองครับทางด้านโคลอสซัสยังอยู่ไหมอ้าวเฮ้ยยังไงอยู่ไหมเนี่ยโอ้ตอนนี้หมอกควันบังหมดเลยฮะมองไม่เห็นหายไปแล้วครับโอ้ยเทพโคลอสซัสหายไปอย่างรวดเร็วนะครับโอ้โหเจอเทพอาเลสนะครับกระทืบไปสามทีนะครับแหมหายเกลี้ยงเลยนะครับ
เออเทพนี้จะโหดไปไหนเนี่ยตัวก็ใหญ่กว่าเทพทองเมื่อกี้ก็ตัวนิดเดียวเองโอ้ยนี่มันผู้ใหญ่รังแกเด็กชัดๆเลยเนี่ยเอ้ยคอสตูมมอสฉันว่ารอบนี้เราลองรวมพลังสู้กันดูไหมเป็นความคิดที่ดีนะแต่ลำพังแค่ฉันกับนายสองคนน่าจะไม่พอหรอกจะยังไงดีอะหรือว่าจะโทรเรียกพวกมาเพิ่มดีเอ้ยก็ถือเป็นไอเดียที่ดีนะเฮ้ยพวกเราโทรเรียกพวกกันดีกว่า
โอ้ยมากันแล้วครับฝั่งละยี่สิบห้าตัวนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับทีมคอสตูมแมนนะครับมีกันถึงห้าสิบคนนะครับและคู่นี้นะครับก็พอดีเลยนะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณเนม่าเอ็มบัปเป้พอดีเลยนะฮะบอกว่าอยากเห็นพี่คอสตูมมอสห้าสิบตัวเจอกับเทพอาเลสนะครับแหมก็จัดมาเป็นคอสตูมมอสยี่สิบห้านะครับแล้วก็คอสตูมใบเลื่อยยี่สิบห้านะครับแหมเพราะว่าความสามารถความเก่งนี้เท่าๆกันนะฮะคอสตูมมอสกับคอสตูมใบเลื่อยนะครับอ้าวโอ้โหมหากาพย์รอบนี้นะครับกองทัพคอสตูมมอสคอสตูมใบเลื่อยจะปราบเทพอาเลสได้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ตายแล้วครับโอ้ตอนนี้กองทัพคอสตูมมอสคอสตูมใบเลื่อยนะครับต่างกรูกันเข้าไปหาท่านเทพอาเลสเทพอาเลสยกขาแล้วครับแล้วยังไงครับโอ้ กองทัพคอสตูมใบเลื่อยหายไปก่อนแล้วครับโอ้ตอนนี้เหลือกองทัพคอสตูมมอสตามกันเข้ามาครับแต่ยังไม่ทันได้โจมตีได้แล้วเอาโอ้สองทีครับโอ้เอาไม่อยู่ครับโอ้โห สองทีหายไปเลยนะครับเจอท่านเทพอาเลสสุดโหดจริงๆนะครับการนี้นะฮะโอ้โห
เอ้ยผมอยากสู้กับเทพอาเลสบ้าง
อ้าวโอ้โหเลยไงครับตอนนี้นะครับเดอะฮักโผล่มานะครับแหมการต่อสู้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเมื่อเดอะฮักนะครับอยากจะมาลองของกับท่านเทพอาเลสนะฮะแหมคู่นี้นะครับพี่สมบอยก็แถมให้คนดูนะครับรอบพิเศษกันไปเลยนะครับอ้าวเรามาดูกันนะครับว่าเดอะฮักกับเทพอาเลสใครจะโหดกว่ากันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ออกมา
ไงครับเริ่มแล้วครับตอนนี้นะครับแล้วเดอะฮักกระโดดเข้าไปแล้วแล้วเทพอาเลสยังไงยกขาแล้วครับเดอะฮักยังงงอยู่ครับเทพอาเลสอยู่ตรงไหนโอ้โหแล้วเดอะฮักครับโอ้โหโมโหครับโดนกระทืบครับเริ่มขยายร่างแล้วครับต่อยรัวๆไปที่ขาเทพอาเลสนะครับเทพอาเลสกระทืบไปทีที่สองครับเดอะฮักครับโอ้โหยังดีเรายังเห็นเงาเดอะฮักนะครับเดอะฮักพยายามต่อยรัวไปที่ขาเทพอาเลสเหมือนกันนะครับแล้วเทพอาเลสกระทืบไปทีที่สามแล้วเดอะฮักต่อยรัวๆเหมือนกันโอ้ยแล้วระเบิดพลังซุปเปอร์โนวาครับตอนนี้เดอะฮักยังไงครับโอ้ต่อยกันเข้าไปครับโอ้ยต่อยกันแบบพันระเบิดเลยนะโอ้โหตอนนี้นะครับเดอะฮักมีความตั้งใจมากครับเทพอาเลสยกขาอีกทีนึงกระทืบเดอะฮักไม่ตายเหมือนกันนะครับโอ้เดอะฮักนี่ก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ้ายังไงครับเดอะฮักพยายามต่อยเข้าไปที่ขาโอ้ระเบิดพลังซุปเปอร์โนวาสุดยอดมากครับโอ้รอบนี้เอฟเฟกต์ตระการตามากเลยนะครับเดอะฮักพยายามสู้อย่างต่อเนื่องครับและเทพอาเลสกระทืบทีที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยไม่ได้นับแล้วครับโอ้เดอะฮักยังอยู่ไหมยังคงอยู่ครับและยังคงเห็นเงาของเดอะฮักอยู่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ารอบนี้นะครับพี่สมบอยน่าจะพากเหนื่อยแน่เลยนะครับเพราะว่าต่อยกันนานเหลือเกินครับต่อยกันไม่จบสักทีนะครับโอ้ดูกันไปครับดูกันไปครับคุณผู้ชมครับดูกันวันนี้ก็ไม่รู้จะสู้กันจบหรือเปล่าครับโอ้แล้วดูเหมือนเดอะฮักจะนิ่งไปแล้วครับแต่ยังไม่ตายนะครับแหมก็เอาเป็นว่านะครับคลิปจัดให้คนดู อี พี เจ็ดวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามช่องสมบอยกันมานะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องสมบอยกันด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ